มาเวียดนามแล้วเจอทะเลทรายแบบอย่างเงี้ยคือคุ้มอ่ะ ดูดิ โอ้โห แบบดูกุ้งหมึกให้มาเพียบเลยค่ะ อันนี้ดีเซลนะ ราคาต่อลิตรจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน สวยมากเลยอ่ะ ขี่มอไซค์มาแป๊บหนึ่งก็แบบว่าถึงก็ต้องแวะจอดดูเลยอ่ะ ขอคั่นรายการนิดนึง ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วเนาะ ดูสิ ว้าว สวยมากปะรีบไปดีกว่าปะ อยู่นานเดี๋ยวไม่ทัน มาแล้วนะคะจู่ๆก็วาร์ปมาถึงตรงนี้เลยนะ โอ้โห หลังจากที่เราขี่มอไซค์นะคะ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็มาจอดตรงข้างทะเลทรายได้เลยนะ คือจังหวะที่เราเนี่ยขี่มาเนี่ยตรงฝั่งตรงข้ามตรงนู้นเนี่ยจะมีคนเวียดนามเขาโบกให้ไปจอดตรงนั้นนะ ซึ่งอย่าเผลอเข้าไปเลี้ยวเข้าไปเชียวนะ เพราะว่าถ้าเลี้ยวไปจอดเนี่ยคือเสียตังค์ฟรีๆเลย แต่ว่าถ้ามาจอดฝั่งเนี่ยก็คือไม่เสียตังค์นะคะ อะไรที่ save ได้ก็ save ไปนะ โอ้ยนี่หรือทะเลทรายเวียดนามทาดา โอ้ อันนี้จะเป็น redsanddunes นะคะ ก็คือเป็นทะเลทรายสีแดง โอ้โห สวยจังเลยอะถอดรองเท้าเดินแล้วกัน น่าจะไม่รอด แนะนำ โอ้ย โอ้ย นี่แค่เดินก็เหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ย ทาดา ทะเลทราย โอ้ นั่นไง เขามีเล่นสลงสไลด์กันด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะที่ ทำไมมันเหนื่อยยังไงอะ โอ้ย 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 ไม่ ใครก็ได้ ช่วยฉันที ลุกไปกันต่อ ให้ตายเถอะซาร่า นี่หรือทะเลทรายจากเวียดนาม คือโอกาสรอดน้อยมาก ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตอนนี้ผู้คนมีเยอะ ต้องการน้ำด่วน นัชชาจะรอดหรือไม่ ติดตามชม ตอนต่อไป โอ้ย เหนื่อย ลมแรงมากเลยอะ ถึงสุดจุดข้างบนแล้วนะคะ สวยมากเลย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ กับการมาทะเลทราย redsanddunes นะคะ สุดยอด โอ้ย หาที่นั่งก่อน โอ้ คือตอนเนี้ย แบบ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ทะเลทรายเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะ คือแบบ ดูตามรีวิวช่องอื่นมา มันเหมือนไม่เหนื่อยนะ แต่ตอนเดินเนี่ย เฮ้ย เดินเหนื่อยอะนึกถึงแบบเวลาเดินแบบ เวลาเดินในทรายอะมันจะแบบทรายมันจะดุใช่ไหม แล้วใส่รองเท้าอะเดินแล้วมันยิ่งหนืด มันต้องถอดรองเท้าเดินขึ้นมานะคะ เออ แต่พอได้ขึ้นมาตรงแบบจุดยอดของทะเลทรายแล้วพูดตรงว่าคุ้มค่ามากนะคะ ดูตรงแบบพระอาทิตย์ตกดินนะคะ คือสวยมาก มันจะมีแบบหลายเนินเขามากเลยนะคะ นะ เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่อยากให้แนะนำมานะ แล้วก็มาง่ายมาก ดูคลิปเราแล้วก็ตามได้เลยนะ เพราะว่าเราก็บอกวิธีการมาได้ให้แล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ต้องขอเสริมอีกนิดนึงนะ เรื่องของการเดินทางโดยที่แบบมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็คือณชาจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเราแบบว่าการมาเที่ยวเนี่ย เราควรที่จะมีทักษะในเรื่องของการขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ คือคือแนะนำอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ไปในสถานที่ต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการที่จะไปเลยนะคะ ก็นะแนะนำแต่ว่าถ้าใครขี่ไม่แข็งจริง ๆ ก็เราก็สามารถที่จะแบบเดินทางแบบว่าผ่าน Grab หรือว่าแบบรถบัสอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะคะ ศึกษาเส้นทาง เพราะว่าจริงๆอ่ะ ทุกๆที่เนี่ยมันก็มีวิธีไปหลายแบบเหมือนกัน แต่ว่าณชามั่นใจนะ หลายคนอาจจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์กันบ้างแล้วแหละเนาะคือถ้าเราขี่เป็นนะทุกอย่างมันก็จะง่ายมากนะ เนี่ย แล้วเราก็จะอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้อากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ร้อนนะ อยากให้มาช่วงเย็นๆ เพราะว่ามาช่วงเย็นๆแล้วอ่ะมันคือ มันแดดไม่แรงไง เนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินกินลมชมวิวได้สบายเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เวลาประมาณหกโมงแล้วนะ ก็เริ่มมืดแล้วแหละ แต่คือยังสวยอยู่เลยนะ ยังแบบเนี่ยดูสิ โห เอาจริงๆนะ แบบ คืออยากให้ลองมาจริงๆนะ แล้วคือแบบลมเย็นมากนะคะ เนี่ยมุมเนี้ยคือมุมทะเลทราย แล้วก็หันไปสักตืดนึงก็จะเลียบชายหาดนะคะ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่แบบว่า เอ้ย มันมหัศจรรย์มากๆเลย ที่นี่คือ redsanddunes นะคะ เป็นทะเลทรายสีแดงเนาะ แต่ว่า เราจะไปทะเลทรายสีขาวกันอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้คือมันเริ่มค่ำแล้วแหละ เดี๋ยวเราลุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วแบบเราอยู่ได้ตลอดเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวตกเย็นก็ไปหาอะไรกินกัน ร้านอาหารทะเลแถว ชายหาดตรงmuineนี่คือมีเยอะมากๆนะคะ เนาะเนี่ยจริงๆเรานั่งได้ยันค่ำได้เลยนะ เพราะว่าที่เนี่ยมันเปิดสาธารณะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าใครอยากจะมาค่ำๆ มากลางคืนก็มาได้นะ ถ้าถ้าจะมาแต่ว่าณชาขอไปก่อน <laughs> เพราะนี่คือเวลาที่แบบสวยที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาอีกทีหนึ่ง ก็คือจะไปที่ทะเลทรายสีขาวเนาะ ไป ไปกันเลย ยูฮู
การท่องเที่ยวคือการลงทุนและให้ประสบการณ์ชีวิต และสำหรับใครที่สนใจในเรื่องการลงทุนเทรดหุ้นและคริปโต Natcha มีแอปดีๆแอปหนึ่งมาแนะนำค่ะ นี่เลย Olymp Trade แอปเทรดออนไลน์ที่ใช้งานง่ายครบจบที่เดียว และเราสามารถใช้มันทำกำไรได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ มันไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องความสะดวกด้านการเทรดให้แก่เราเท่านั้นนะ แต่ช่วยให้ได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่างหาก คุณจะได้เข้าดูฐานข้อมูลฟรี ใช้กลยุทธ์และเครื่องมือเพื่อการเทรดที่มีประสิทธิภาพในแอปนี้ และยังมีโหมดการเทรดที่หลากหลายด้วยนะ เนี่ยมาพร้อมสินทรัพย์และเงื่อนไขต่างๆให้เลือก ได้เรียนรู้การใช้งานได้อย่างง่ายและรวดเร็วค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือโดยเราเนี่ยเข้าไปที่แอปนะ จากนั้นเลือกบัญชีจริง แตะที่ชื่อสินทรัพย์เพื่อเข้าถึงโหมดการเทรดและรายการสินทรัพย์ และสินทรัพย์ที่ฉันต้องการเปิดเทรด แล้วก็เปิดคำสั่งได้ภายในคลิกเดียว เห็นไหมง่ายมากเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนนะก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าทาง Olymp Trade เนี่ยเขามีฟังก์ชันสำหรับทดลองก่อนลงสนามจริงด้วยนะคะ ถ้าเราลงทะเบียนผ่านลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ และก็ใส่โค้ดตามด้านล่างนี้เลย คุณจะได้ยอดในบัญชีทดลองเพิ่มเป็น หนึ่งแสน USD เลยนะ เยอะมากนะ แล้วก็คุณก็จะได้โปรโมชั่นเงินฝากถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และก็ได้สิทธิ์การทดลองใช้งานสถานะ Expert เป็นเวลา สอง วัน พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมายค่ะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถที่จะเทรดได้ทุกที่ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะ ควรศึกษาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนจริงๆนะคะ แต่ถ้าหากใครสงสัยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูปุ่มช่วยเหลือในแอปได้เลย มีคำแนะนำทุกอย่าง มีแชท support ภาษาไทยด้วยนะ คอยช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็เอาเป็นว่าไปลองเทรดกันได้เลยนะกับ Olymp Trade
นี่ โอเคค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะอยู่ที่ร้านอ่า food court นะคะ ของย่าน muine นะ ก็จะเป็นแบบรวมอาหารนานาชาติต่างๆนะคะ อาหารทะเลก็แบบหลักร้อยสองร้อยอ่ะ ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกอาหารอินเดียอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่า คือการมาที่เวียดนามเนี่ย ต้องพูดกันตรงๆว่าเมื่อก่อนหน้าเนี่ย คือแวะไปที่ร้านริมทะเลนะ คือมันไม่มีภาษาอะไรเป็นภาษาอังกฤษไม่มีเลย แล้วก็คนขายก็พูดไม่ไม่ไม่เป็นด้วย มันเป็นอะไรที่ โอ้โห มันมันยากจริงๆนะ ก็เลยแบบตัดสินใจมาตรง food court ตรงเนี้ย ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะนะ มันเป็นแบบร้านอาหารคนท่องเที่ยว มันอาจจะอาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้น local จ๋าๆขนาดนั้น แต่ว่าข้อดีของมันก็คือเป็นการที่ว่าเราสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าคนแถวเนี้ยเขาขายอาหารเนี่ยมันสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะง่ายขึ้นไม่ลำบาก แค่ว่าอาหารมันก็จะนานาชาติอะแบบมีไทยจีน อินเดีย อาหารฝรั่งอิตาลีคือมีครบเลยนะคะ ก็คือแบบ อ่า ก็มากินก่อนละกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบสบายๆชิลๆนะคะ นัชชาก็สั่งไปหลายอย่างอยู่เหมือนกัน คือภายในร้านเนี่ยมันดูเหมือนจะแพงจริงก็ไม่ได้แพงเลยอะถือว่าราคาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ เพราะว่าแบบอาหารทะเลอย่างเงี้ยแบบร้อยสองร้อยอะแล้วคือแบบได้คุณภาพที่ดีอะอันเนี้ยนัชชามองว่า muine เนี่ย อันเนี้ยเสน่ห์ของเขาก็คือ อาหารทะเลสด แล้วก็ราคาดีไม่แพง Oyster นะคะ หอยนางรมสดนะคะ แปลกมากเลยอะ ให้กินคู่กับโชยุกับวาซาบินะ อารมณ์เหมือนกินซาซิมิอะ เอาขอแบบมะนาวเพียวๆก่อนนะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะผ่านหรือเปล่า โอ้ยดีมาก สด อืม อร่อย อร่อยเลย อร่อยมาก เฮ้ย ราคาอยู่ที่แสนแปดดองนะคะ ถือว่าราคาดี ไม่แพงเกินไปแล้วให้หอยมาหลายตัวมาก ขอกินจิ้มกับโชยุแล้วกัน เป็นคนไม่กินวาซาบินะ เดี๋ยวจิ้มดูก่อน แนะนำกินแบบมะนาวอร่อยกว่า นะ กินแบบมะนาวอร่อยกว่า โชยุมันไม่ได้อะไม่ได้อารมณ์ แต่กินกับมะนาวคือดี ใช้ได้เลยอ่ะ นี่ถ้ามีน้ำพริกเผา มีกระเทียมเจียวกระถินคือจบเลยนะ อร่อยมาก เอ่อ อาหารนี้แน่นอนต้องต้องเคยเห็นมาแล้วแหละ มันเป็นปอเปี๊ยะนะ ใช่ปะเรียกว่าปอเปี๊ยะปะปอเปี๊ยะกุ้ง คือเขาไม่ได้หั่นมาให้อ่ะ คือเขาให้เป็นแท่งๆอย่างนี้เลยอ่ะ ก็กินมันอย่างนี้แล้วกัน อ่าจิ้มเลยนะ ลองดูก่อน เจ็ดหมื่นห้าดอง ราคาโอเค นิดเดียวไม่แพง อืม อร่อยมาก กุ้งให้เป็นแถวๆเลย อันนี้อร่อย Yes. อันนี้เขาจะเป็น noodle soup นะ noodle soup พร้อมทะเลเลยนะคะ ราคาที่ เจ็ดหมื่นห้าพันดองนะ ดูดิ โอ้โห แบบดูกุ้งหมึกให้มาเพียบเลยค่ะ แล้วก็ noodle เส้นอะไรเป็นเส้นอะไรเส้นอะไรคะลุ้นค่ะลุ้น เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เฮ้ย เจ๋ง เป็นก๋วยเตี๋ยวทะเลนะคะ เฮ้ย ซุปอร่อย ซุปเหมือนอันนี้เลยอะ ข้าวเปียกเส้นอะรสชาติมันเหมือนน้ำซุปของข้าวเปียกเส้น โอ้โห เนื้อปลาหมึกเด้ง อร่อย นะคะ ขอชิมเส้นก่อน โอ้ยเส้นอร่อยมาก อันนี้คือแทบไม่ต้องปรุงเลยนะ ปกติบ้านเราต้องมีอะไรอ่ะ มีพริก มีน้ำปลา มีน้ำตาล มีเครื่องปรุงนะ อันนี้คือไม่ต้องปรุงเลยค่ะ อร่อยมากอันเนี้ย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี อืม ที่นี่ก็จะเป็นปั๊ม เติมน้ำมันนะคะ เต็มถังนะ เติมน้ำมันนะคะ นี่ แบบจากตอนแบบใกล้จะหมดถังแล้วนะ อันนี้คือเก้าห้านะคะ เซเว่น โอเค เซเว่นนะคะ เซเว่น ก็อยู่ที่เจ็ดหมื่นดองนะคะ เติมเต็มถังแล้วนะคะ นี่น้ำมันเก้าห้านะ ลิตร สามลิตรนะ เจ็ดหมื่นยี่สิบสี่ดองนะคะ ก็ราคาไม่ถึงไม่ถึงร้อยห้าสิบอ่ะ อันนี้ดีเซลนะ ราคาต่อลิตรจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ ดองนะคะ ราคาพอๆกันกับไทยนะ บวกลบกันเล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่า เหมือนเหมือนกัน แล้วก็ดูเนียนนุ่ม
Presented by Natcha N C S.